AI มีหลายฟังก์ชันมีหลายโมเดลค่ะ ตอนนี้ไม่ใช่แค่สั่ง prompt ให้เป็นอย่างเดียวนะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ต้องคิดว่างานเราเป็นงานอะไร แล้วก็เลือกโมเดล เลือกฟังก์ชันของ AI แต่ละตัวให้ถูกต้องค่ะ งานเราถึงจะประสบความสำเร็จค่ะ ดังนั้นคลิปนี้นะคะ อาจารย์เนจะมาแชร์เคล็ดลับนะคะ แล้วก็สอนทุกคนเลยว่าจะเลือกฟังก์ชัน เลือกโมเดลยังไงให้เหมาะกับการใช้ AI ในปี 2025 ค่ะ ต้องมาฟังค่ะคลิปนี้ ค่ะอาจารย์เน Anothai นะคะ สอนวิชาเอกการตลาดอยู่ที่มหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ มีความสนใจเอาเทคโนโลยีโดยเฉพาะปัญญาประดิษฐ์ค่ะ มาใช้ในการตลาดการสื่อสารการวิจัยค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาพวกเราไปรู้จักโมเดลและฟังก์ชันที่สำคัญของ AI ตัวดังๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT Gemini นะโอ้พระเอกใหม่ในใจอาจารย์เนะเลยนะคะ แล้วก็ Grok ค่ะ มาดูกันค่ะมีฟังก์ชันอะไรมีโมเดลอะไรที่เราต้องเลือกกันบ้างนะ แล้วก็อย่าได้พลาดเลยนะคะ อาจารย์เนจะสรุปอยู่ที่ 2 นาทีสุดท้ายด้วย ตอนนี้ AI ทำหน้าที่ 3 อย่างที่สำคัญเลยนะคะ อย่างแรกค่ะ คิดวางแผนค่ะ อันนี้ AI จะใช้สิ่งที่เรียกว่า Large Reasoning Model มานะคะนะหรือ LRM มาคิดวางแผนค่ะ แล้วก็อันที่ 2 ค่ะนะจะใช้ Search Model ค่ะ ค้นคว้าค่ะ นั่นคือการเปิดเข้าไปสู่เว็บข้างนอกได้ 3 ค่ะ เขียนค่ะ อันนี้เป็นอันเดิมนะคะ ความสามารถอันเดิมของ AI ค่ะ ที่เป็น Large Language Model ค่ะ ดังนั้นเราต้องคำนึงไว้เลยนะคะว่าโทเก้นที่เราได้รับนะคะ หรือเหรียญต่างๆที่เราได้รับในการใช้ AI นะจะต้องแบ่งหน้าที่เป็นคิดวางแผน แล้วก็ค้นคว้าแล้วก็เขียน ทีนี้เราต้องเลือกกันค่ะว่างานเราอ่ะจะเน้นเด่นตรงไหนนะคะ เราจะได้เลือกโมเดลและฟังก์ชันได้ถูกนะคะ ระหว่าง 3 อย่างนี้นะ ดังนั้นก็ต้องดูงานเราค่ะว่างานเราเข้าข่ายไหน อาจารย์นี้แยกแยะให้แล้วนะ บางครั้งเราก็เขียนอย่างเดียว บางครั้งเราก็ค้นมาเขียน บางครั้งเราก็คิดวางแผนก่อนแล้วค่อยค้นแล้วค่อยเขียนนะคะ เป็นการคิดอย่างลึกซึ้ง ซึ่งนะคะทั้งหมดจะสอดคล้องกับสิ่งที่ AI นำเสนอนะคะ ปีนี้ AI นำเสนอฟังก์ชันโมเดลแบบจัดเต็มเลยค่ะ ฟังก์ชันแรกนะคะเป็นฟังก์ชันเขียนนะข้อหนึ่งนี้เป็นอันดั้งเดิมของ AI อยู่แล้ว ดังนั้นโทเก้นทั้งหมดเราจะใช้กับการเขียนค่ะนะคะ เราไม่ต้องกดฟังก์ชันอะไรเลย มาที่แบบที่ 2 นะคะ มีการ Search ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นการ Retrieval Augmented Generation นะคะ มีการค้นคว้าแล้วก็เขียน นั่นคือเพิ่มการค้นเข้าไปค่ะ นี่คือฟังก์ชันที่ 2 อันที่ 3 ค่ะ มีการเริ่มคิดวิเคราะห์ละ อันนี้จะเป็นแบบคิดแล้วเขียนค่ะ จะมีการวิเคราะห์ข้อมูลสังเคราะห์ข้อมูลด้วยนะ ดังนั้นจะแบ่งโทเก้นนะเหรียญมาคิดด้วย แล้วก็เขียนนะคะ ไม่ว่าจะค้นคว้าแล้วเขียนหรือคิดแล้วเขียนมันจะทำให้โทเก้นในการเขียนมันน้อยลง จะเขียนได้สั้นกว่าเขียนอย่างเดียว แต่ข้อดีคือค้นคว้าแล้วเขียนเนี่ยสิ่งที่เขียนมาจะมีข้อมูลที่อัปเดต คิดแล้วเขียนสิ่งที่เขียนมาจะมีความลุ่มลึกมากขึ้น ที่ 4 ใช้โทเก้นเยอะมากนะคะ เพราะต้องคิดวางแผนด้วย ค้นคว้าแล้วก็เขียนนั่นคือฟังก์ชันที่เป็นลักษณะของ Deep Research นั่นเองนะคะ ตรงนี้โทเก้นต้องมาคิดวางแผนด้วย ค้นคว้าและเขียนด้วยค่ะ จริงๆแล้วนะคะโทเก้นใช้เยอะมาก ดังนั้น AI บางตัวให้โทเก้นเยอะอย่างเช่น Gemini นะคะ ก็จะยังเขียนได้ยาวอยู่ เนื่องจากโทเก้นต้องแบ่งให้กับการคิดวางแผนแล้วก็การค้นคว้าด้วยค่ะอันนี้คือเกิดขึ้นจากการแข่งขันนะคะ โดยเฉพาะเมื่อ DeepSeek ออกมานะคะ ก็ทำให้เกิดฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการคิด คนที่ติบอกว่า AI ข้อมูลไม่อัปเดตก็เกิดฟังก์ชันการค้นขึ้นมา แล้วสุดท้ายก็เอามารวมกันต่อยอดเป็นคิดค้นคว้าแล้วเขียนค่ะ <laughs> นั่นคือ Deep Research หรือ Deep Search นั่นเอง เริ่มจากอันแรกก่อนนะคะ แบบเขียนอย่างเดียวเป็นแบบที่เราคุ้นเคยนะ เป็นแบบตั้งต้นเลยของ ChatGPT งานแปลบทคัดย่อนะคะ งานเขียนอีเมล ร่างนะ ร่างบันทึกข้อความสำหรับการเขียนอย่างเดียวนะคะ ChatGPT ตัวฟรีไม่มีอะไรค่ะ เพราะว่าจะเลือก 4o ให้พวกเราอยู่แล้ว สามารถแชทเขียนได้เลย ไม่ต้องเลือกอะไรเลย มาที่ ChatGPT ตัว Pro อันนี้เป็นตัว Pro นะคะ อาจารย์แนะนำให้ใช้ขึ้นต้นด้วย 4 นะคะ ตระกูล 4 ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น 4o หรือโมเดลที่เป็น 4.5 นะ ก็เขียนลุ่มลึกขึ้น 4.1 นะคะ 4.1 มินินะคะคำว่ามินิก็คือใช้ให้โทเก้นน้อยหน่อยในการเขียนนะคะ เหมาะกับงานง่ายๆ ต้องการเร็วๆนะ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องเลือกฟังก์ชันอะไรเลย ถ้าจะเลือกนะคะ ก็อาจจะมีแค่ Canvas นะคะ เอาไว้เผื่อแก้นะคะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวจะได้ทิ้งการ์ด Canvas ไว้ให้นะ Gemini ตอนนี้เป็นพระเอกในใจจันนี้เลยนะคะ เพราะให้ตัว 2.5 Pro มาให้เราใช้ แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์จะบอกก็คือว่าถ้างานไม่ได้ยากอะไรนะคะ ก็สามารถเลือก 2.5 Flash ได้ เพื่อให้ทำงานได้เร็วสำหรับงานเขียนนะคะ อย่างเช่นแปล abstract เขียนโครงร่างนะคะ ความเป็นมาการวิจัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เราอยากให้เขาเขียนแค่โครงร่างพอ ไม่ต้องค้นไม่ต้องคว้า เขียนหัวข้อทบทวนวรรณกรรม ก็สามารถเลือก 2.5 Flash ถ้างานมันยากขึ้นอย่างเช่นช่วยเขียนแนะนำหัวข้อที่ควรทำในการวิจัยนะคะ ก็อาจต้องไป 2.5 Pro เพราะเริ่มมีกระบวนการคิดมากขึ้น คิดแล้วเขียนนะคะนะดังนั้นไม่ต้องอะไรเลยก็เลือกแค่โมเดลตามนี้นะคะ มีแค่ 2.5 Flash 2.5 Pro แล้วก็มี Canvas ให้นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือ Canvas ของ Gemini ค่ะสำหรับการเขียนนะคะ เลือก Canvas ได้ ไปที่ Grok ค่ะ Grok เป็นอะไรที่แบบ โอ้โห โมเดลง่าย ก็คือว่าเลือกแค่ Grok 3 อย่างเดียวเท่านั้น ฉลาดที่สุดแล้ว แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ก็นี่คือโมเดลในการเขียนอยู่แล้ว ต่อไปนะคะ เป็นงานอย่างที่ 2 ค่ะ เราอยากให้เขาเข้าเว็บภายนอกละ เพราะอะไร เพราะเราอยากได้ข้อมูลที่ทันสมัยนะคะ เราอยากให้เขามีการค้นคว้า มีการ search ขึ้นนะคะ ต้องใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่าการเพิ่มข้อมูลจากภายนอก ก็คือมีการเพิ่มข้อมูลจากภายนอกเข้ามาใน Data Tank ของ AI ดังนั้นแน่นอนค่ะโทเก้นนะคะถูกแบ่งให้กับการค้นคว้านะคะคือการ search แล้วก็หลังจากนั้นที่เหลือก็ใช้กับการเขียนนะคะ writing แล้วลองมาดูกันค่ะโมเดลและฟังก์ชันที่ควรเลือก ChatGPT ค่ะนะเมื่อไหร่เราต้องการให้มีข้อมูลจากภายนอกนะคะ เช่นหา 10 ห้องสมุดที่เราควรไปค้นคว้างานวิจัยในกรุงเทพเขามีหาข้อมูลที่อัปเดตขึ้นวารสารไหนนะคะที่เป็นวารสารด้านธุรกิจนะคะในประเทศไทยนะคะที่น่าเชื่อถือมากที่สุด ก็ต้องมีการ search ละ ถ้าเป็น ChatGPT ฟรีนะคะ อย่าลืมมาเปิด Tools ตรงนี้นะคะ ตรงเครื่องมือตรงนี้กล่องเครื่องมือ ให้เปิดไปที่ลูกโลกค่ะนะคะ ให้ลูกโลกมันเปิดอยู่แบบนี้นะคะ เป็นสีฟ้าแบบนี้ นั่นคือจะมีการค้นคว้าและก่อนค่อยเขียนค่ะ ไปที่ตัวเสียตังค์บ้างค่ะ ตัวอื่นไม่ค่อยรีวิวนะคะ ความแตกต่างระหว่างจ่ายตังค์กับตัวฟรีนะคะ เพราะแตกต่างกันไม่เยอะ มีแต่ ChatGPT เนี่ยแตกต่างกันเยอะมากนะคะ ถ้าจ่ายตังค์เนี่ยเห็นไหมคะโมเดลพรึบเลย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ต้องเลือกโมเดลอะไร ยังใช้ตระกูล 4 ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 4O นะ ไม่ว่าจะเป็น 4.5 นะคะ 4.1 นะ ใช้ได้หมดเลย ใช้ได้หมดเลย ถ้าอยากฉลาดขึ้นก็ไป 4.5 แต่ 4.5 มีโควต้าให้ใช้จำกัดเท่านั้นเองนะคะ มันคือโมเดลในการเขียนค่ะ ตระกูล 4 แล้วก็มาเลือกเช่นเดิมค่ะ Search the web เช่นเดียวกันนะ Search the web เช่นเดียวกัน แต่เลือกไล่เลขของตระกูล 4 ไป เอาตามความฉลาดในการเขียนนะคะ ถ้ามันงานไม่ต้องอะไรมากนะคะ เอาเด็กป.ตรีก็พอ ก็ 4O ไปเลยค่ะ ถ้าจะเอาแบบต้องเขียนลุ่มลึกด้วยนะ ก็เอา 4.1 4.5 ไปนะ อย่าลืมนะโควต้าเรามีจำกัด ไปที่ Gemini ค่ะ Gemini บอกเลยนะคะ ไม่ต้องกดอะไรเช่นเดียวกันนะคะ เลือกเหมือนเดิมค่ะ 2.5 Flash หรือ 2.5 Pro แต่จะได้เสริมให้นิดนึง เขามีเลือก personalization ด้วย นั่นคือถ้าให้มันค้นคว้าด้วย แล้วก็บวกเอากับ keyword ต่างๆ ที่เราเคยค้นในอดีตเข้ามารวมด้วย ก็จะต้องเลือก personalization แต่ทั่วไปอาจารย์นี้ไม่ค่อยใช้ เพราะว่าเวลา search เรา search กันเป๊ะปะไปหมดนะคะ ทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องงานเนาะดังนั้นอาจารย์นี้จะเลือกแค่ 2.5 Flash หรือ 2.5 Pro นะคะ ทั่วไปก็ชอบ Pro เพราะเขียนได้ยาวกว่าโทเก้นได้เยอะกว่าสำหรับคนที่ฟรียังไม่ได้ซื้อนะคะ Pro ก็อาจจะมีจำกัด ไปที่ Grok ค่ะ Grok นะคะ วิธีเลือก Search นะคะ ไปที่ปุ่ม Grok 3 เนี่ยค่ะ แล้วก็เลือก Enable Search ไว้ เปิด Enable Search ไว้ มันก็จะสามารถทำการทบข้อมูลจากภายนอก Data Tank ได้ ต่อไปนะคะ เป็นงานที่เราต้องให้เขาคิดแล้วก็เขียนค่ะ นั่นคือต้องเลือกโมเดลตัวที่มีการคิด มี reasoning นะคะ มี think ดังนั้นต้องคิดก่อนแล้วค่อยเขียน งานที่เป็นแบบนี้มักจะเป็นการเขียนที่จะต้องมีการวิเคราะห์นิดนึงนะคะ ต้องมีการให้เหตุผลนิดนึง อย่างเช่น ให้เสนอหัวข้อการวิจัยโดยบอกเหตุผลนะคะ ว่าเหตุผลของหัวข้อนี้มันจะต้องมีเหตุมีผลเพื่อสร้างเป็นนวัตกรรมนะคะ แล้วก็ให้ลิงก์กับยุทธศาสตร์ชาติด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราใส่ prompt ที่เขาจะต้องเป็นนักคิดขึ้นมาปุ๊บนะคะ เราต้องใช้ ฟังก์ชันและโมเดลที่เกี่ยวข้องกับการคิดก่อนแล้วค่อยเขียน ให้เขาวางแผนสารบัญตำราให้เรานะ โดยที่เราให้หัวข้อนะคะ แล้วเราบอกว่าตำราเราเนี่ยมีกฎมีเกณฑ์ยังไงบ้างนะคะ อย่างเช่นต้องมีตรงกับเนื้อหาในคำอธิบายชุดวิชา ต้องมีการแบ่งนะคะให้ได้จำนวนบท 10 ถึง 15 บท แล้วแต่ละบทต้องมีความยาวที่ใกล้เคียงกันนะคะ อย่างเงี้ยเขาอาจจะต้องคิดเยอะนิดนึงนะคะ เพื่อออกแบบสารบัญตำราให้เรา ดังนั้นตรงนี้ต้องใช้โมเดลคิดแล้วเขียนค่ะ แน่นอนโทเก้นต้องแบ่งอยู่กับการคิดนะคะ การให้เหตุผล GPT ตัวฟรีนะคะ ง่ายๆเลยคลิกไปที่ Tool ค่ะ แล้วเลือก Think for longer ค่ะ ตรงนี้เราจะไปกระตุ้นให้เกิดการคิดนะคะ แล้วก็จะเลือกเอาโมเดลของ ChatGPT ฟรีนะคะ ซึ่งเป็น O3 O4 ขึ้นมา ตระกูล O จะถูกเลือกใช้ขึ้นมาทันที จะเห็นว่าตรงนี้ไม่มีให้เลือก กระตุ้นด้วยการติ๊กปุ่มหลอดไฟเนี่ยค่ะนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เกิดกระบวนการคิด ตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะ นี่ให้วิเคราะห์ Google Trend นะคะ สั่ง prompt นะคะ ดังนั้น prompt นี้ต้องคิดก่อนแล้วค่อยเขียนนะคะ ดังนั้นต้องติ๊กนะคะ โมเดลที่เป็นรูปหลอดไฟ พอติ๊กเสร็จปุ๊บนะคะ เขาจะมีกระบวนการคิดอยู่ 9 วินาที แล้วค่อยเขียนออกมาค่ะเนาะซึ่งตรงนี้นะคะ เราสามารถนะเลือกโมเดลได้นะคะ สังเกตได้นะคะ เขาจะให้โมเดลที่เป็น O4 mini มา ในแง่ของคนที่ใช้ ChatGPT ฟรีนะคะ เรามีให้เลือกแค่นี้ โมเดลจะให้เลือกอยู่ท้ายบทท้ายคำตอบ ถ้าเป็นเขียนให้ใช้ 4O ถ้าเป็นคิดให้ใช้ O4 ChatGPT Plus นะคะ เปลี่ยนนะคะ พอเริ่มมีการคิดแล้วนะคะ ไม่ได้เขียนอย่างเดียว อันนี้มีการคิดแล้ว เราไปเรียกโมเดลที่มีการทำ reasoning มา นั่นคือตระกูล O ทั้งหมดเลยค่ะ O3 O4 mini O4 mini high มีอยู่ 3 ตัวนี้ค่ะสำหรับคนที่ซื้อ plus นะคะ เลือกเอาตระกูล O เข้ามา ดังนั้นเครื่องมือไม่ต้องเลือกแล้วนะคะ ไม่ต้องเลือก Think ไม่เหมือนฟรีนะคะ ฟรีจะต้องกระตุ้นให้ใช้ตระกูล O ผ่านการเลือกปุ่มหลอดไฟ แต่ของ plus ไม่ต้อง Tools ไม่มีให้ติ๊กว่า Think นะคะ ใช้วิธีเลือกจากโมเดลเลยไม่งงนะคะ Gemini เช่นกันค่ะ เลือกที่โมเดลนะคะสำหรับการคิดนะคะ เลือกที่โมเดลก็คือ 2.5 Pro พอเลือกโมเดล 2.5 Pro ก็จะเป็นการคิดละ ไปที่ Grok ค่ะ ให้ติ๊กที่หลอดไฟ Grok 3 จะทำการคิดแบ่งโทเก้นมาไว้กับการคิดแล้วค่อยเขียนแตนแตนแตน ฟังก์ชันที่ 4 นะคะ เป็นฟังก์ชันที่หลายคนชอบมาก โดยเฉพาะนักวิจัยนะคะ เพราะเป็นฟังก์ชันช่วยเราในการค้นคว้าวิจัยเชิงลึก AI จะทำหน้าที่คิด คิดอย่างเดียวไม่พอวางแผนก่อนด้วยนะคะ แล้วค่อยค้นคว้า แล้วค่อยเขียนค่ะ นั่นคือใช้โทเก้นมหาศาลทีเดียวในการทำ Deep Research ถ้าเป็นสายที่เป็นค้นงานวิชาการ อย่างเช่น SciSpace อย่างเช่น Answer This นะคะ Paper Guide Elicit พวกนี้จะใช้คำว่า Deep Review แต่ถ้าเป็นสาย Generative AI อย่าง ChatGPT Gemini Grok Claude พวกนี้จะเรียกว่า Deep Research นะเป็นอะไรที่หลายคนชอบมาก เพราะทำการค้นคว้าได้เชิงลึก เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ChatGPT ฟรีเช่นเดิมนะคะ ข้อดีของ ChatGPT ฟรีคือคุณนอกจากคุณไม่เสียตังค์แล้วไม่ต้องเลือกโมเดลอะไร มาเลือกที่ Tools อย่างเดียว เลือกนี่นะคะ Run Deep Research ค่ะ เดือนนี้อาจารย์ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ ChatGPT ฟรีทำได้ 5 ครั้งค่ะ คุณมี 5 ครั้งที่เหลืออยู่ในการทำ Deep Research เป็นรูปกล้องส่องทางไกลแบบนี้ เช่นเดียวกัน เดี๋ยวไปดูแบบ plus ค่ะนะคะ คุณสามารถเลือกได้ทั้งโมเดลทั้งฟังก์ชัน รอบนี้นะคะ ต้องติ๊ก Run Deep Research เช่นเดียวกับแบบฟรี Run Deep Research แต่คุณสามารถเลือกซอสได้ด้วยนะ เลือกซอสได้ด้วยว่าเราจะ Run Deep Research บนเว็บหรือบน Dropbox เราด้วยนะคะ ถ้าเรามี Dropbox เราก็ Connect ไว้ แล้วก็เอา paper วิชาการของเราไปให้เขา Deep Research ได้อีก มี Connect More ด้วยนะคะ นั่นคือ OneDrive นะคะ ส่วนตัวจะใช้ OneDrive ก็จะเอา paper ต่างๆ เข้าไปอยู่ใน OneDrive ด้วย เพื่อให้มัน Connect นะคะ ให้เขา run ร่วมกับ Deep Research เพราะต้องบอกค่ะ Deep Research ของ Generative AI ต่างจาก SciSpace นะคะ คือยังไม่สามารถเข้าเว็บวิชาการได้ ดังนั้นถ้าเรามี paper วิชาการอยู่แล้วให้มาใส่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Dropbox หรือ Microsoft OneDrive เพื่อเชื่อมต่อ เราก็ให้ทำร่วมกับการ search เว็บ โมเดลที่อาจารย์แนะนำเลยให้เลือกใช้สำหรับ Deep Research คือโมเดลที่เป็นเก่งคิดนะคะ เพราะต้องคิดค้นคว้าและวางแผนนั่นคือตระกูล O ค่ะ ตอนนี้ที่แนะนำคือ O3 กับ O4 Mini High ไปลองใช้ดูได้ทั้งคู่ ส่วนตัวอาจารย์นี้ชอบนะคะ O3 มากกว่า O3 มากกว่านะคะ บอกทุกคนเลย ดังนั้นก็มักจะเลือก O3 คู่ไปกับการ Run Deep Research ใน ChatGPT ไปที่ Gemini ค่ะ หลายคนติดใจนะคะทำ Deep Research ใน Gemini นะคะ เพราะว่าให้โทเก้นเยอะจริงๆนะ ช่วงนี้ให้โทเก้นเยอะจริงๆ วิธีทำคือถ้าเป็นตัวฟรีนะคะจะตอนนี้จะเริ่มต่างจากตัวที่เป็น Pro ละ ตัวฟรีถ้าจะ Run Deep Research ได้ต้องกด 2.5 Flash เท่านั้น เพราะเขาจะให้โทเก้นจำกัด เห็นไหมคะ ปุ่ม Deep Research จะขึ้น แล้วก็สามารถให้ตัวไฟล์เองไปได้ด้วยนะ ให้ไฟล์ตัวเองไปได้ด้วยนะ โดยการอัปโหลดให้เขา Deep Research ไปด้วย เพื่อลดข้อจำกัดในการเข้าถึง paper วิชาการ อัปโหลดให้เขาไปเลย ถ้าไม่งั้นเขาก็จะ Deep Research เฉพาะในส่วนเว็บที่เขาเข้าถึง มีคำถามมาเยอะเลยบอกว่าอู้นะ ตอนนี้ Generative AI ทำ Deep Research ได้นะคะ ขอไม่ใช้ SciSpace ได้ไหม ทุกคนคงมีคำตอบเนาะว่าทำได้จริงแต่เข้าถึงเว็บวิชาการได้จำกัด นั่นคือ journal ต่างๆ เข้าได้จำกัด ถ้าใครยังทำวิจัยสายวิชาการอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบัณฑิตศึกษาวิจัยปริญญาเอกนะคะ หรือวิจัยสายอาจารย์จำเป็นต้องใช้ journal อยู่ ต้อง run ทั้งคู่ค่ะ ทั้ง Deep Research แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นใช้ SciSpace ทบทวนวรรณกรรมปกติแบบ Standard Quality High Quality หรือทำ Deep Review คู่กันไปเลยค่ะ ไปดู Grok ค่ะ Grok ชื่อมันจะไม่เหมือนคนอื่นเขาสักนิดนึงนะ Grok เช่นเดิมไม่ต้องเลือกโมเดล ใช้คำว่า Deep Search เพื่อค้นคว้าระดับหนึ่งนะคะ นี่คือการ search ระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็น search วิจัยแบบเชิงลึกเลยก็ Deeper Search นะคะ Deeper Search แต่โทเก้นก็จะใช้เยอะขึ้น แล้วก็ถ้าใครเป็นสายฟรีอยู่ก็อาจจะหมดเร็วนะคะ ถ้าไม่ใช่ Super Grok ก็อาจจะหมดเร็วได้เหมือนกันนะสำหรับ Deeper Search Grok นะคะ บอกเลยฟรีกับจ่ายตังค์กับ Super Grok เนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันนะมี ChatGPT ตัวเดียวที่มันต่างกันเยอะอ่ะอาจารย์เน้นมาสรุปให้ฟังค่ะ ไฮไลท์ให้เลย สรุปงาน 4 อย่างที่ AI ทำให้เราไม่ว่าจะเป็นงานเขียน ค้นแล้วเขียน คิดแล้วเขียน หรือคิดค้นแล้วเขียน โดยที่ตารางนะคะด้านนี้ก็จะเป็นโมเดลนะคะนะโมเดลอยู่บรรทัดบน แล้วก็ฟังก์ชันอยู่บรรทัดล่าง แต่ละ row นะแต่ละ row ก็คือแพลตฟอร์มของ AI แต่ละตัว ซึ่งอาจารย์ได้เทียบให้นะคะณตอนนี้เอาเฉพาะตัวดังๆที่ใช้กันอยู่ ก็คือ ChatGPT Gemini และ Grok บอกเลยนะคะ ความยุ่งยากนะคะ ก็เรียงจากมากไปน้อย ความยุ่งยากในการปรับโมเดลและฟังก์ชัน ChatGPT นี่อันดับ 1 แล้วก็ Gemini อันดับ 2 Grok อันดับ 3 ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ทวนให้ฟังนะคะใน 2 นาทีสุดท้ายกัน ถ้าจะเขียนอย่างเดียว ChatGPT ให้เลือก ChatGPT ที่เป็น 4 นะคะ ซึ่งเลือกได้เฉพาะคนที่ซื้อ plus ถ้าเป็นฟรีก็ไม่ต้องเลือกอะไรเลย เดี๋ยวเขาจะเลือก4มาให้เราเอง แล้วก็สามารถบวกลบ Canvas ได้ ถ้าเป็น Gemini นะคะ 2.5 Flash นะคะ หรือจะ 2.5 Pro ก็ได้แล้วแต่เลย แล้วก็บวกหรือลบ Canvas นะ Grok ไม่มีอะไรเลย มี Grok 3 อย่างเดียวนะคะ ทุกอันเป็น Grok 3 หมด สามารถเรียก Canvas ขึ้นมาได้ค่ะทุกคน เรียกโดยการที่แค่บอกว่าเขียน ปรับปรุงการเขียน ช่วยเขียนให้ใหม่ หรือกำลังพิมพ์ไปเลยก็ได้ค่ะว่าขอให้ใช้ Canvas ปุ๊บ Canvas จะขึ้น อาจารย์แนะนำให้ใช้ Canvas ในการเขียนเฉพาะการเขียนเมื่อปรับแก้หลังจากคำตอบออกมาแล้วนะคะนะซึ่งทิ้งการ์ด Canvas ไว้ให้แล้ว ไปที่ค้นคว้าแล้วเขียนค่ะ เหมาะกับงานที่จะหาข้อมูลให้ทันสมัยขึ้น อัปเดตข้อมูลขึ้นนะคะ มันจะเพิ่มไปกับงานเขียนอันเดิม ซึ่งใช้ใน Data Tank พอนะคะ แต่พอค้นคว้าก็คือว่าต้องการข้อมูลที่อัปเดตกว่า Data Tank เช่น ข้อมูลปี 2024 2025 แบบนี้ต้องทำการกดปุ่ม Search นะคะ เพื่อให้เข้าถึงเว็บข้างนอก เพื่อให้มั่นใจนะคะว่าข้อมูลมีความทันสมัยเพียงพอ ChatGPT นะคะใช้เวอร์ชัน4 ได้เลยนะคะ ซึ่งฟรีไม่ต้องเลือก Plus ของ ChatGPT เลือก ChatGPT 4 ไม่ว่า 4o นะคะ 4.1 นะคะ 4.5 มาใช้ได้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคลิกนะคะลูกโลก Search นะคะ หลายคนไม่ได้คลิก Search แล้วก็บางคนเนี่ยคิดจะเอา ChatGPT ไปใช้แทน Google แต่ดันไม่ได้คลิก Search ข้อมูลจะไม่ทันสมัยทันที Gemini ค่ะ Gemini นี่ Search ด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว เนื่องจากว่าเป็นเครือของ Google นะคะ ดังนั้นไม่ต้องติ๊กฟังก์ชันอะไรเลย แล้วก็สามารถเลือกโมเดลได้เหมือนกับเขียนเลย คือจะเป็น 2.5 Flash หรือ Pro ก็ได้สำหรับ Grok นะคะ ไม่ต้องเลือกโมเดลอะไรเลย Grok 3 ยาวหมดนะคะ แค่เลือกว่า enable search นะคะ ตรงที่เลือกโมเดล Grok 3 เนี่ย มันจะมีให้เปิดให้ enable search ไปที่คิดแล้วเขียนค่ะนะคะสำหรับงานที่มีความลุ่มลึกมากขึ้น อย่างเช่น แนะนำหัวข้อวิจัยต้องมีการคิด ต้องวิเคราะห์ภาพ วิเคราะห์ตาราง วิเคราะห์เอกสารนะคะ วิเคราะห์งานวิจัยเชิงคุณภาพนะคะ สรุปผลจากเอกสารสรุปประเด็นนะคะนะแนะนำข้อสังเกตต่างๆ สิ่งที่ ChatGPT ถ้าเป็นฟรีเช่นเดิมไม่ต้องเลือกอะไรเลย แต่ให้คลิก Think ค่ะที่เป็นรูปหลอดไฟ ถ้าเป็น plus กลับกันให้มาเลือกที่โมเดลนะคะ ChatGPT ที่เป็น O Series ไม่ว่าจะเป็น O3 O4 ให้เลือก O เป็นหลักเลยนะแล้วไม่ต้องกด Think นะคะกลับกันนะทุกคน ถ้าเป็นฟรีกด Think ไม่ต้องเลือกโมเดล ถ้าเป็น plus กดโมเดลไม่ต้องกด Think ด้วยโมเดลมันจะ Think ให้อยู่แล้ว ไปที่ Gemini นะคะ แนะนำเลย Gemini 2.5 Pro Preview เท่านั้นจะเป็นโมเดลคิดแล้วไม่ต้องกดฟังก์ชันอะไรทั้งนั้น Grok เช่นเดิมไม่ต้องเลือกโมเดล Grok 3 ยืนตลอด ยืนหนึ่งตลอด แล้วก็เลือก Think อ่ะกดรูปหลอดไฟ Think เหมือน ChatGPT มาที่สุดยอดของ Agentic AI นั่นคือคิดคิดแบบเชิงลึกด้วยคิดวางแผนด้วย แล้วก็ค้นคว้าแล้วก็เขียนนะคะ นั่นคือฟังก์ชันที่เป็นลักษณะ Deep Research นะคะ ใช้สำหรับวิจัยข้อมูล สังเคราะห์ข้อมูล ทบทวนวรรณกรรมที่เป็นเว็บทั่วไปนะยังทดแทนพวกกลุ่มของ SciSpace Elicit Consensus อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เพราะยังไม่เปิดประตูเข้าสู่ journal วิชาการได้เต็มร้อยนะคะ แต่เข้าพวก ThaiJo ได้ เข้าพวก PubMed ได้ แต่ไม่ได้เข้าเต็มร้อยทั้งหมด แล้วก็เข้าเว็บทั่วไปอะได้แน่ๆ Public Web ต่างๆ ข้อเด่นของมันก็คือว่าจะให้โทเก้นเทให้โทเก้นกันค่อนข้างเยอะ มาที่ ChatGPT ค่ะ เลือกตระกูล O เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเป็น plus คุณมีสิทธิ์เลือกนะเลือกตระกูล O แล้วติ๊กปุ่ม Deep Research นะฟรีนะคะโมเดลเช่นเดิมไม่ต้องเลือก แต่เลือกฟังก์ชัน Deep Research ไว้ คุณมีโควต้าเดือนละ 5 ครั้งนะเพราะพวกนี้มันเปลืองโทเก้นมาที่ Gemini ค่ะ ให้โทเก้นอาราอารามมาก สิ่งที่สำคัญนะคะ ฟรีเลือก 2.5 Flash นะคะ ไม่มีทางเลือกอื่น เขาจะให้คุณ Deep Research ได้ต่อเมื่อเป็น 2.5 Flash 2.5 Pro Preview นั่นเอาไว้แค่คิดเขียนไม่ให้ทำ Deep Research เพราะว่าคุณเป็น Account ฟรี แต่ถ้าเป็น Account Pro ของ Gemini นะคะ ที่คุณเสียเดือนละ 750 เลือก 2.5 Pro Preview ได้เลย แล้วก็กดปุ่ม Deep Research ค่ะนะจะได้การ Deep Research ที่ฉลาดซับซ้อนขึ้นอีกหนึ่งระดับ ไปที่ Grok นะคะ เหมือนเดิมไม่ต้องเลือกโมเดลนะ ชอบ Grok มากเลยกับความมินิมอลนะแล้วกดปุ่ม Deep Search หรือว่า Deeper Search ค่ะ ขึ้นอยู่กับเลเวลนะ ขึ้นอยู่กับเวลนะ ถ้า Deep Search มันก็จะโทเก้นประมาณหนึ่งนะ พอ Deeper Search โทเก้นก็จะใหญ่ขึ้นให้เยอะขึ้นนะคะ Grok ฟรีที่ไม่ได้เป็น Super Grok ก็ใช้ได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สรุปความซับซ้อนนะคะนะเดี๋ยว Member จะแจกกราฟิกตัวนี้ไว้ให้เลยที่ description เอาไปลองดู เอาไปลองกด เอาไปทำตามนะคะ อย่างที่อาจารย์เนบอกนะ มันเริ่มซับซ้อนขึ้นนะคะ มันมีหลายโมเดลหลายฟังก์ชันขึ้น อาจารย์เนก็เลยมาสรุปรวบมัดตึงให้เลย เพื่อทำให้เราใช้ AI ให้มีประสิทธิภาพ บอกเลยนะคะ ตกใจที่หลายคนเนี่ยเอาไปค้นหาแทน Google แล้วไม่ได้กดปุ่ม Search หลายคนงานที่ไปแบบต้องวิเคราะห์เอกสาร แล้วไม่ได้กด Think หรือไม่ได้เลือกโมเดลคิดโอ้เห็นคนทำแบบนี้เยอะเลย อาจารย์เนก็คิดว่าวิดีโอชุดนี้น่าจะเป็นประโยชน์ทำให้เราใช้ AI ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เลือกโมเดล เลือกฟังก์ชันไม่ถูก เท่ากับคุณไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ของ AI เลยนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มานะคะ ว่าอยากฟังอะไรอีก แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ